ที่วัดชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการพลตำรวจตรีธัชชัยหงส์ทองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยครอบครัวหงส์ทองนะครับได้จัดพิธีทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบปีที่ 58 โดยบรรยากาศนะครับได้มีเจ้าพนักงานข้าราชการตำรวจตลอดจนแขกผู้มีเกียรติและหน่วยงานต่างๆนะครับได้นำกระเช้าของขวัญมาร่วมอวยพรกันอย่างอบอุ่นนะครับ ทางด้านพลตำรวจตรีธัชชัยหงส์ทองนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2498 ปัจจุบันอายุครบ 58 ปี ประวัติการทำงานนะครับก่อนจะมารับตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการนั้นนะครับเคยเป็นผู้กำกับสน.ชนะสงครามสน.สุทธิสารและสน.พญาไทเคยดำรงตำแหน่งผู้บังคับการนะครับกองคดีปกครองและคดีแพ่งและปัจจุบันนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเกียรติประวัตินะครับเคยได้รับการคัดเลือกเป็นรองผู้กำกับการป้องกันดีเด่นของกองบังคับการตำรวจนครบาลพระนครเหนือได้รับรางวัลปราบปรามอาชญากรรมดีเด่นนะครับและได้รับประกาศเกียรติคุณบุคคลตัวอย่างสาขาป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมประจำปี 2553 โดยมีผลงานนะครับการจับกุมที่เป็นประจักษ์และเป็นที่สนใจของสื่อมวลชนอาทิการจับยาบ้าพร้อมของกลาง 396,260 เม็ด มูลค่าประมาณ 118 ล้านบาท ยาไอซ์ 6.5 กิโลกรัม มูลค่าประมาณ 20 ล้านบาท และการจับกัญชานะครับพร้อมของกลาง 132 กิโลกรัม มูลค่ากว่า 2 ล้านบาทครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ